วันนี้ที่ได้รับการเรียนนะครับสุดยอดมากครับวิทยากรก็ให้ความรู้แล้วก็ เรื่องที่เราไม่รู้ก็จะได้รู้ในวันนี้ครับหลาย ๆ เรื่องขอบคุณมากครับขอบคุณวิทยากรทุกท่านครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
วันนี้เรียนแล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็ได้ความรู้ที่ ไม่เคยทำนะคะ ได้แต่เป็นผู้รับชม แต่วันนี้เป็นผู้ได้ทำในคลิปในการตัดต่อ รู้สึกว่าดีมากเลยค่ะ
เข้าใจ
ตื่นใจมาก
ตื่นตา
ตื่นใจมาก และไม่คิดว่าจะทำได้ แล้วพบกันนะคะ ใน TikTok
โอเค ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เยอะขึ้นมากเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ อ่ะโอเคเชิญค่ะ
ได้ความรู้เพิ่มขึ้นเยอะเลยค่ะ จากปกติก็เป็นคนที่ชอบเรื่องของเทคโนโลยีอยู่แล้ว แต่ การตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยอะไรนะ CapCut นะคะกับ InShot เพิ่งเรียนวันนี้วันแรก <laughs> ก็มันทำให้เราสามารถที่จะไปทำคลิปวิดีโอที่หลากหลายได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
แล้วในเรื่องของโลโก้กับ template เข้าใจมากขึ้นไหมคะ
เข้าใจค่ะ แล้วผู้สอนสอนได้ละเอียดนะคะ ก็ถือว่าโอเค
โอเค ขอบคุณค่ะ
อบรมวันนี้เป็นไงบ้างคะ
โหสุดยอดมาก ชอบมากมากโชคดีที่ได้ลง และต้องขอบคุณคนที่แนะนำคือพี่นัน e-club ซึ่งท่านเป็นคนเตือนบอกว่าดี แต่พอเราจริง ๆ แล้วเราเห็นโปรแกรมเราก็อยากมาอยู่แล้วค่ะ แต่พอมาแล้วประทับใจมาก อยากให้จัดอีก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ จะได้แนะนำจะได้เอาเด็กๆมาด้วยโรตาแลกอะไรพวกเนี้ย เนาะ
สามอบรมวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ยอดเยี่ยมมากค่ะ
ดีมากเลยค่ะ ได้ความรู้เยอะ
จากที่คิดว่าตัวเองแก่เกินเรียนนะ
ต้องไปโหลดแอป
พอมาก็ไม่รู้สึกว่าเครียดหรือกดดันแต่สนุกมาก
วันนี้ได้ไปหลายแอปเลย
จากที่ไม่เคยเล่นคือเคยจะเปิดติดตามบ้าง แต่ว่าวันนี้ต้องโหลดทุกแอปเลยที่ทางทีมงานและวิทยากรเนี่ยได้ถ่ายทอดรู้สึกว่าเป็นประโยชน์แล้วก็น่าจะประยุกต์ใช้ได้ทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็ ในงานของสโมสรโรตารี่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่โมกขอบสามอบรมวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะ มีความรู้มาก บางรายการที่เราไม่ทราบอย่างแอปต่างๆ แอปใหม่ๆ การตัดต่อภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เราได้ทราบแล้วก็ได้เรียนรู้ค่ะ
สนุกค่ะ ได้ทำในสิ่งที่ยังไม่เคยทำแล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทุกคนที่มาเรียนก็มีความ
สำหรับรูปถ่ายบรรยากาศของวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะรวบรวมแล้วเราก็จะส่งลิงก์เข้าไปตามห้อง
ขอบคุณค่ะ
มี
ค่ะ จะสอบถามค่ะว่าวันนี้ อบรมแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ดีค่ะ ได้ความรู้ บางครั้งแอปที่เราไม่เคยทราบเราก็จะทราบและรู้วิธีการทำไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อภาพ หรือการลง TikTok หรือการใช้ YouTube อะค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าโอเคค่ะ มีความรู้ ได้ความรู้ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
อย่างที่เนทพูดไปก็คือเราต้องพล็อตเรื่องราวของเราไว้ก่อนว่าอ่ะการที่เราจะเล่าเรื่องโรตารี่เนาะเราอยากจะเริ่มจากอะไร แล้วให้ไปจบที่ไหน พอเรามีพล็อตเรื่องขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าเราจะต้องถ่ายรูปอะไรถ่ายวิดีโออะไรเนาะเพื่อที่เราจะได้มา add ลงไปในคลิป ของเราค่ะ
ค่ะ
เรียบร้อยไหมคะด้านล่าง
เรียบร้อยไหมคะติดตรงไหนไหมคะ เพราะบางทีขึ้นโฆษณาก็ดูโฆษณาเขาก่อน แล้วก็กดปิดออกไปนะคะ
เนื่องจากว่าเป็นแอปพลิเคชันเนาะฟรีก็จะมีโฆษณาบ้างค่ะ
ค่ะ แล้วก็บางท่านเข้าเมื่อกี้อย่างที่เมื่อกี้เข้าไม่ถึงรูปภาพมันก็จะมีการตั้งค่าก่อนที่เราจะติดตั้งแอปพลิเคชันว่าจะอนุญาตให้เข้าถึงอัลบั้มรูปไหมนะคะ ก็พี่เขาก็เข้าไปอนุญาตให้เข้าถึงอัลบั้มรูปก็รูปก็จะมานะคะ ติดใครติดตรงไหนไหมคะไม่มีนะคะไปต่อนะถามได้นะคะโอเคไปต่อค่ะพี่เนส
ทีนี้เดี๋ยวเนทจะลองเลือกสัก สี่คลิป
ค่ะ
นะ สี่สักสองวิดีโอกับสองภาพค่ะทีนี้เดี๋ยวเนทจะลองเลือกให้ดูนะคะ ตอนนี้เนทอยู่ในหน้าวิดีโอ หน้าวิดีโอของเนทก็จะมี
เอาวิดีโอสองเป็นใน Android เนี่ยก็คือสามารถที่จะโหลดจาก Play Store ได้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงแล้วตอนช่วงนะคะช่วงหัวข้อที่ 2 ที่ เราจะแนะนำท่านในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันต่างๆ บนสมาร์ทโฟนเนี่ยอาจจะขออนุญาตให้ท่านนั่ง อาจจะมีการแบ่งนิดนึงนะคะว่ามือถือของท่านใดที่เป็นระบบ Android หรือว่ามือถือท่านใดที่เป็นระบบ iOS นะคะเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยในแอปพลิเคชันเวลาที่เรากดเข้าไปแล้วเนี่ย แบบฟอร์มต่างๆ ที่มันอยู่ในแอปพลิเคชันเนี่ยค่ะ มันจะมีความแตกต่างกันในส่วนของ Android แล้วก็ในส่วนของตัว iOS นะคะ เดี๋ยวตรงนั้นจะเป็น part ที่ 2 แล้วก็หัวข้อที่ 3วัน
ที่พูดมาเมื่อสักปีที่แล้วลืมหมดเลยครับ วันนี้มาล้างหัวใหม่หมดเลย ปีแล้วบอกว่าเท่าครึ่ง แต่ปีนี้ไม่เท่าครึ่งนะครับ ปีนี้เท่าของเฟืองเลยครับ ทุกอย่างตอนนี้เปลี่ยนมาผมบอกว่าวันนี้ถ้าข้ามไปสักอีก3 เดือนอาจจะเปลี่ยนอีกแล้วก็ได้ นะครับ ตอนนี้ ที่เป็นโลโก้ โลโก้นั้นต้องเท่ากับ ใหญ่ที่สุดคือเท่ากับเฟืองโรตารี่ เฟืองโรตารี่อยู่ที่คุณใส่นะคุณบางทีคุณลากใหญ่มันก็ใหญ่ตามบ้างเล็กก็เล็กตาม อันที่สองเนี่ยนี่อธิบายเรื่องของสี่ตัวนี้นะ
ยังอ๋ออธิบายไปแล้วค่ะ
เอาอธิบายเลยนะ
ค่ะในหน้านี้นะคะท่านจะเห็นว่าด้านซ้ายมือเส้น roll up นะคะ จะเป็นโลโก้โรตารี่นะคะ ซึ่ง อันนี้ก็คือจะให้เราใส่ชื่อสโมสร เราทำโลโก้ของสโมสรทำ roll up ของสโมสร เราก็ใส่ชื่อสโมสรนะคะ ส่วนทางด้านขวามือ เราสามารถใส่ได้ทั้งหมด 4 แบบนะคะ ก็คือเป็น partner ก็คือผู้ร่วมโครงการ ซึ่งทางด้านขวามือนะคะ เราสามารถใส่เป็นโลโก้หรือข้อความก็ได้ ทางด้านขวามือนะคะก็จะเป็น partner ก็คือผู้ร่วมโครงการ สปอนเซอร์ ผู้สนับสนุนโครงการ โปรแกรมของสโมสร ถ้าเราใช้โลโก้สโมสรนะคะ ถ้าเป็นโลโก้ภาพก็เป็นโปรแกรมของภาพ หรืออีเวนต์งาน
เด็กเรียนมากเลยไม่อย่างคะ ค่ะวันนี้พี่นันได้รับความรู้ในเรื่องของการเรียนและการส่งเสริม เพราะแบบเนี้ยหามานานแล้ว วันนี้เราได้ค้นพบว่าสิ่งที่เราต้องการวันนี้เราได้ต้องการ100%เต็มขอบคุณทีมงานที่เข้มแข็งขอบคุณน้องๆทุกๆคนที่ให้ความรู้พวกเรานะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
หลังจากที่เข้ารับการอบรมวันนี้ไม่ทราบว่าได้รับประโยชน์ยังไงบ้างคะ
คือสามารถนำความรู้ในเรื่องของการอบรมทำ คลิปวิดีโอ ทั้งที่เป็นวิดีโอแล้วก็เป็นรูปภาพเนี่ยเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ในกิจกรรมในโครงงาน ในการบำเพ็ญประโยชน์เนี่ยเพื่อให้รู้จักโรตารี่ ว่าโรตารี่เราทำอะไรบ้าง
ไปถึงสื่อโซเชียลทั่วทุกมุมโลก ก็สามารถทำให้เขา ได้เปิดมุมมอง ว่าการทำบำเพ็ญประโยชน์ของโรตารี่มีอะไรบ้าง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ